สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะฮะพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกมมือถือญี่ปุ่นที่กระแสแรงมากๆนะฮะ ชื่อเกม Kamen Rider Storm Heroes เติม S ด้วยนะฮะ ก็ เป็นเกมแนว เรียกว่าอะไรเดี๋ยว RPG นั่นแหละที่ธีมเป็นเหล่าเจ้ามดแดงอย่างที่เราเรียกกันเนาะเออแล้วภาษาญี่ปุ่นคือ Kamen Rider นั่นแหละนะบางคนก็เรียกไรด้าก็ก็แล้วแต่คำอ่านช่างมันขอให้เข้าใจตรงกันแล้วกันว่าเป็นไอ้มดแดงมดแดงมดดำมดเอ็กอะไรพวกนี้ที่เราเรียกกันนะในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะ คือผมไม่ค่อยได้ดูเรื่องเจ้าพวกคาเมนไรเดอร์สักเท่าไหร่ก็อาจจะเรียกไม่ถูกนะอันนี้รู้แค่ว่าอันนี้เป็นคนแรกอะที่ที่เขาเรียกว่าอะไรสมัยก่อนนะนะเป็นมนุษย์มดแดงคนแรกก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> นะคือไม่มีความรู้เลยนะฮะก็ถ้าเกิดใคร ชอบแนวนี้น่าจะมีความรู้มากกว่าผมนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันนะฮะด้านซ้ายบนขวาบนนะฮะเป็นการย้ายเครื่องนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะย้ายเครื่องเนี่ยมาใส่ ไอ ดี ที่นี่นะ ส่วนเดี๋ยวการ gen ไอ ดี เดี๋ยวไปว่ากันข้างในว่า gen ที่ไหน แต่ใส่ที่นี่นะครับ ข่าวนะ ข้างล่างอ่ะก็คือดาวน์โหลดข้อมูลนะฮะมาให้เสร็จสับไปไปภายในทีเดียวนะฮะเวลาเล่นจะได้ไม่ได้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมอะไรทำนองนั้นนะครับนั่นคือดาวน์โหลดข้อมูลมารอไว้นั่นแหละอ่าสำหรับไฟล์ที่ใช้มีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับส่วนนี้คือ clear cache นะครับเผื่อแบบเพื่อนๆเล่นไปแล้วแบบเฮ้ยมีปัญหาตัวละครไม่ขึ้นบ้างค้างบ้างอะไรอย่างนี้ ลอง clear cache ดูก่อนสักรอบนะฮะแล้วค่อยกดเข้าไปเล่นนะครับ ไปเลย touch to start อ่า touch touch the อะไรนะเมื่อกี้มาอ่านไม่ทัน touch to start หรือ touch the screen ก็ไม่รู้ <laughs> โอเคก็อ่ายังจะมีดาวน์โหลดอีกก็ไม่เป็นไรก็รอนะรอรอ อ่าขอย้ายไปอัดที่โมบิเซนนะฮะเนื่องจากว่ามีปัญหาทั้ง BlueStacks ทั้งดอย ซี เอ็กซ์ ทั้งทุกเจ้าอ่ะมีปัญหาหมดเลยนะฮะก็ ช่างมาแล้วกัน <laughs> ขอขอใช้โมบิเซนอัดจากหน้าจอนะฮะจะกระตุกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อการรีวิวนะครับเอาล่ะมาถึงกดตกลงนะเพื่อ ยอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับ เป็น opening ให้ดูอ่ะเดี๋ยวนะมันจะมีข้อความโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะมี movie ให้ดูด้วยใครเป็นแฟนๆมด X เนี่ยก็ลองดูนะครับ มันก็จะมี movie ให้ดูเลยนะฮะนะกด skip ได้นะผมขอ skip นะครับ เนื่องจากผมจะไม่ดูเนื้อเรื่องนะฮะเหมือนทุกคลิปนะครับ เพื่อที่จะให้การรีวิวไปอย่างลื่นไหลลื่นไหลนะฮะ <laughs> มีการดาวน์โหลดข้อมูลกระปิดกระปอยตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดฉากเอานะครับ ส่วนไหนที่มีการดาวน์โหลดนะครับ มาถึงก็จะเป็นช่วงการต่อสู้ skip ได้แต่ขอไม่ skip นะฮะเดี๋ยวจะเล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็เกมนี้แนวแบบ action ก็ว่าได้นะ มันก็ไม่ได้ action จ๋าๆอะไรกันนะหรอกก็คือเราลากนะครับ เส้นทางไปให้อ่า มดมดเอ็กของเราเนี่ยไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะ ซึ่งจะมี combo ขึ้นมาด้วยนะฮะ เรียกเป็น storm นะฮะไม่เรียก combo ซึ่งจะมีเวลากำหนดไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเล่นนะฮะ อันนี้เขาอ่าเลื่อนอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นบอกอะไรเลย ช่างมันนะฮะ เอาละตัวที่สองมาก็ อ่าลากไปนะฮะ เออเนี่ย ลากไป คือถ้ามันผ่านใครก็นั่นแหละนะฮะ แล้วสังเกตคาเมนไรเดอร์ของเราจะมีธาตุด้วยนะครับ ก็จะมีสีเขียวสีแดงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้สึกจะมีสีฟ้าด้วยนะเป็นปืนนะครับ ได้คงได้ของมาก็จะขึ้นตรงนี้ อ่าที่เราเรียกกิกกี้นะฮะจริงๆชื่อช็อกเกอร์อะไรสักอย่างนะ อ่าเดี๋ยวที่เราเราชอบเรียกกิกกี้นะฮะ กิกกี้นะมันในอยู่ในพวกขบวนการห้าสีไม่ใช่เหรอ อ่าก็แค่นี้แหละนะครับ เล่นแค่นี้แหละไม่ได้เหนือบากอะไรอะไร เดี๋ยวพอจบช่วง tutorial มี auto ให้อีกต่างหากแค่ไม่ต้องกดเองเลย แค่คอยกด skill พอ นะครับ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เล่นยากเลยนะครับ ก็สะสมเหล่ามด X ให้มีหลาย ๆ คนแล้วก็ นอกจากหลายคนแล้วเนี่ยก็พัฒนาให้เก่งขึ้นด้วยเอออ่านี่ก็สอนระบบท่านะเมื่อกี้มองไม่ทันนะแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะชนะแดงนะฮะแล้วแสงกับมืดชนะกันเองนะครับเป็นธาตุทั่วไปเนาะ อ่าอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราจริงเรากดที่ตัวละครก็ได้นะ มันก็จะเลือกหรือจะกดตรงนี้ก็ได้เพื่อที่จะเปลี่ยนคนนะครับนะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก <laughs> ว่าเดี๋ยวสักพักก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรละไม่ให้ไม่ได้เล่นเองแล้วไงเดี๋ยวก็ auto <laughs> ไป เตะพัวพัวพัวชนะทางเห็นไหมครับ เขียวชนะฟ้านะ ก็จะอัดเข้าอย่างแรง อ่าไปต่อ แล้วก็รู้สึกสีอ่ะผมเมาส์ผมลั่นนะขอโทษนะ แล้วสุกสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นสายปืนอ่ะเออ เวลาลากๆอยู่จะสังเกตเห็นมีบอกด้วยนะครับ ว่าใครชนะธาตุไหนอะไรยังไงนะครับ ผมใช้นิ้วเล่นน่าจะดีกว่านะไม่น่าใช้เมาส์มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูลากโคตรยากเลย อ่าละถึงบอสแล้วครับ ไป กิกกี้แล้วไงล่ะกิกกี้ เออ สั่งให้เดินไปใกล้ๆครับ เดี๋ยวเจอใครเดี๋ยวมันตีเอง ไม่ควร <laughs> ไม่ควรเล่นในพวกใน BlueStacks เลยพวกนี้นะไม่ไม่ไม่ควรไม่ควรนะฮะเราใช้นิ้วเล่นเนี่ยสะดวกที่สุดนะในช่วงแรกนะฮะเดี๋ยวพอจบ tutorial มี auto ปุ๊บก็สบายละ ไม่ผ่านเงื่อนไขแน่เลยคือ มันจะเหมือนเกม RPG ที่ที่จะมีระบบการประเมินด้วยนะ ว่าต้องทำตามเงื่อนไขสาม สามอย่างสามดาวนะ ก็จะได้รางวัลโบนัสไป นะครับอ่ะถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ สู้กับบอสนะฮะเป็นกิกกี้นะฮะโจ๊กเกอร์อันนี้ก็ Storm Q นะ เวลาโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยค่า Storm Gauge จะขึ้นนะฮะก็ตัวละครมันก็จะบอกครับว่าใช้ Storm กี่ เขาเรียกว่าอะไร gauge กี่ gauge แล้วกันนะนี่เรามีเก้า gauge นะฮะก็สามารถใช้ได้สามอันแบบนี้นะ เอาล่ะ ก็กดที่ตัวละครนะฮะแล้วก็กดที่ Storm Q อ่า Storm Skill ได้เลยนะครับ ก็จะมีแสดงอาณาเขตด้วยฮะซึ่งเราสามารถที่จะกด เพื่อนของเราได้ด้วยนะเออมันเหมือนกับจะเป็นแบบส่งส่งกันอะ แน่ๆๆนะ คือไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อนขอโทษทีคือเราสามารถกดทิศทางที่จะปล่อย skill ได้อย่าง skill ตัวนี้เป็นกลมๆไง skill skill บางตัวก็จะเป็นเส้นตรงก็พยายามลากให้มันโดนศัตรูนะแล้วก็กดฮัตชินนะที่แปลว่าจมอ่าปลดปล่อยหรือยิงเลยอะไรนั่นแหละ มี cutscene ให้ดูด้วยนะฮะ Rider Kick <laughs> ใช่ป่าวะ เก้าเก้าเก้านะไม่ตายนะก็เปลี่ยนตัวได้นะครับ อ่าก็ใช้ Storm Skill ไปก็เลือกอาณาเขตนะฮะสีฟ้าคือเราเลือกตรงไหนลงตรงไหนได้นะครับ สีฟ้าส่วนสีแดงคืออาณาเขตนะครับ ไป อ้าวล้อไปไหนแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้มั้งที่อีกตัวหนึ่งที่ล้อจะอยู่ตรงหน้าอกเลยนะครับ Rider Kick นะฮะแล้วก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้มั้งที่ล้ออยู่ตรงหน้าอกนะครับ อันนี้ก็อาณาเขตกว้างหน่อย อ่า เรียบร้อยนะไม่ใช่เรื่องยากเลยเห็นไหมครับการเล่น นะ คือจะบอกว่าเดี๋ยวเราก็ทำแค่นี้ทำแค่กด skill ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องทำเพราะ auto ไงเออตั้งแต่จบช่วง prologue นะฮะอันนี้ผมพูด สามสี่ รอบแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยนะ Victory ก็จะได้ตรงได้ตังค์ได้ของมานะฮะ อี เอ็กซ์ พี นะเวลเอาเวล up เลยหรือเปล่าเนี่ย up เลยนะฮะเหลืออีกยี่สิบก็จะ up ต่อนะครับได้ตังค์มาเท่านี้เท่านี้แล้วก็จะบอกด้วยเมื่อ level up อะไรเพิ่มบ้างนะอย่าง rank เพิ่มนะแล้วก็ Energy นะครับเต็มสิบสองอ่ามองไม่ทันอันที่สามเป็นคอสนะฮะที่ใช้ในการจัด deck อ่ะเป็นระบบที่ล็อกไม่ให้เราเอาการ์ดเก่งๆลงไปตั้งแต่แรกๆนะต้องเวลสูงก่อนแล้วก็มี Challenge Quest นะฮะอันนี้ผมผ่านสามอันเลยก็คืออันแรกก็คือ เอ่อไม่มีใครตายเลยนะอันนี้อันนี้คือใช้สาม storm นะครับอันสุดท้ายจบภายในสี่นาทีนะก็จะได้ของมาทุกอันนะได้พรีเมียมคาชปองมา อ่านี่น่าจะเป็น Rider for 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 อะไรวะ Force Base นะโอ้โหอ่านยากชิบหาย <laughs> ต่อมาก็คือ Storm Coin Storm Coin นี่เป็นเงิน cash ของเกมนี้นะครับ นั่นแหละเออก็นี้ก็คือคร่าวๆนะก็พูดง่ายคือเล่นให้จบไวๆมี skill ก็รีบใช้ซะนะมันก็จะได้รางวัลหมดนะครับ เออเนี่ยแหละคือการเล่น การต่อสู้ของเกมนี้ขอ skip นะฮะเพราะว่าต้องการข้ามเนื้อเรื่องครับเนี่ยก็จะมีรูปให้ดูทุกครั้งอ่ะ <laughs> เอาล่ะ ไม่รู้ว่ามันจะปล่อยให้เราทำอะไรด้วยตัวเองหรือยังนะครับมีการดาวน์โหลดอีกอ่าคราวนี้เร็วนะฮะแล้วก็ช้า <laughs> ขอตัดฉากเลย เอาล่ะมาถึง Login Bonus นะครับได้ normal coin นี่คือเงินในเกมนั่นแหละแล้วช่วงนี้มี Star Dash โปรแกรมด้วยมั้งอ่ะใช่นะฮะ อ่าได้ Storm Coin นะเงิน cash นะฮะก็หมดวันที่เก้าเดือนเจ็ดนะฮะเพราะนั้นก็ช่วงเนี้ย login ติดกันห้าวันเนี่ยได้ unit นะตัวนี้มานะครับสามดาวนะฮะแล้วก็ได้ Training Point ด้วยนะฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะ login ต่อวันไปเรื่อยๆนะครับต่อมาเป็นเอ่อ เป็นข่าวสารนะฮะเขาบอกว่า Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปจริงเหรอเกมนี้ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง น่า <laughs> จะเป็นเวอร์ชันของเกมหรือเปล่าช่างมันนะเราไม่ได้อ่านออกทุกตัวนะก็ต้องมั่วๆไป เอาล่ะนี่คือเมนูของเกมนี้นะฮะมันจะมีการสอนเบื้องต้นเพิ่มเติมก็ทำตามที่มันบอกไปเลยนะอ่ะตั้งชื่อนะฮะ สูงสุดเก้าตัวอักษรเท่านั้นอันนี้มัน auto ให้นะครับ ชื่อลูกี้ก็ช่างมันแล้วกันนะผมขี้เกียจตั้งนะครับก็กดกดไปเพราะว่าแค่ทดสอบเฉยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นของขวัญนะครับก็มีคำสั่งรับทั้งหมดอ่ะมันสอนด้วยนะฮะนี่รับทั้งหมดเลย นะก็ของขวัญมารับที่นี่นะครับ แล้วก็ได้พรีเมียมคาชาปองมานะฮะมันขึ้นอ่าแล้วก็ไปที่คาชาปอง เกมนี้มีเมนูไม่เยอะครับ เหมือนเกม Action อาร์ พี เหมือนเกม RPG ในมือถือทั่วไปแหละ คล้ายๆกันนะ มีอัพกงอัพเกรดจัด deck วิวัฒนาการอะไรอย่างนี้จะคือคือกันนะ แต่ธีมเป็นคาเมนไรเดอร์นั่นเอง อ่าต่อมาก็จะเป็นคาชาปองนะ จะมีหลายแบบเลย อันนี้คือเรามีตั๋วเขาใช้ตั๋วในการเปิดได้นะครับ แล้วมันมีเหมือนกับไอ้นี่ด้วยนะ เอาเรียกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูด้วยกัน หลังจากนี้มันปล่อยให้เราเป็นอิสระแล้วนะครับ อ่า แล้วดูซิว่าเราจะได้ใครนะฮะ <laughs> กดข้ามได้เลยนะครับ Rider Stronger นะฮะ สุ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมเล่นเนี่ย ผมไม่ได้ตัวนี้นะ เล่นที่ ไอ ดี หลักได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ได้สี่ดาวนะครับ ต่อมามันพามาจัด deck นะฮะ แต่ยังไม่ทันให้จัด deck เลย มันก็ให้ไปที่ quest แล้วนะครับ อ่า ก็ quest ก็คือจะเป็น dungeon ไปเรื่อยๆนะ เป็นแผนที่ อ่า แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าเจอใครนะครับ อ่าอันนี้ก็ให้ลุย dungeon ต่อนะครับ ซึ่งจะมีบอกด้วยนะว่าเราเอ่อ mission ผ่านกี่อันนะครับ เอาละต่อไปก็ให้เลือกเพื่อนนะ เออ ก็เหมือนเกม RPG ทั่วไปในมือถือเลย ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เพราะมันเหมือนกัน อ่า และทีมก็ลงได้ห้าตัวเอ้ยไม่ใช่โทษที ลงได้สองตัวเพื่อนหนึ่งแล้วก็ support สามนะครับ พูดง่ายคือหกตัวนั่นแหละ นะตัวยืนสอง support อ่าเพื่อนหนึ่ง support สามนะฮะ แล้วก็สามารถใส่อาวุธใส่เอ่อเข็มขัดใส่อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ Challenge Quest ของอันนี้ก็คือ อะไรเนี่ย unit สามดาวเคลียร์ต้องมี unit สามดาวในการเคลียร์นะฮะสี่นาทีให้จบนะ แล้วไม่มีใครตายเลยนะครับ ไป น่าจะน่าจะได้นะ ขอ skip นะ ต้องกดเองไหมเอา auto มาแล้วนะเดี๋ยว auto เลยแล้วก็เร่งความเร็วได้ด้วยนะ ขยายจอซูมเข้าซูมออกได้นะฮะ แล้วก็ auto นะ สบายแล้ว สบายแฮ auto เลย ไปดิ เออ แล้วก็กดเร่งความเร็วนะ เดี๋ยว storm เยอะๆ เดี๋ยวไปใช้ตอนเจอบอสทีเดียว เพราะบอส เอ่อมันก็ไม่ได้ถึกหรอกแต่ว่าใช้ storm skill มันไม่ได้ มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้แรงขนาดทีเดียวบอสจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะเออ แล้วเราถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยน unit นะ เห็นอ่าเห็นตัวละครจะตายกด swap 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 ได้เลย คือคือเลื่อนนั่นแหละ flip นั่นแหละนะเปลี่ยน unit ได้เลยนะ เพราะนั้นเราก็ มี support สามตัวก็เปลี่ยนได้ทั้งสามตัวเลยนะครับ เอาละครับ สู้สามครั้งนะ เป็นไงล่ะ ไม่ได้เล่นยากเลยคอยแค่สลับเห็นตัวไหน เอช พี น้อยก็สลับนะ แล้วก็คอยใช้ Storm skill นะ เท่านั้นเองนะเนี่ยเนี่ยมาสอนในสิ่งที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะฮะไม่ได้เรื่องยากอะไร ไป เร่งความเร็วอีกฮะ มันเหมือนกับว่าจบครั้งนึงแล้วมันไม่เร่งความเร็วแล้วนะฮะก็ต้องมาเร่งใหม่ แล้วบางด่านอยู่ที่ combo เลยนะ ต้องทำ combo เยอะๆ มีด้วยนะสามสิบ combo สี่สิบ combo เอาละ Storm skill แค่หกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ได้เกินสามครั้งแน่นอน เพราะว่า อีกสองตัวละครมันใช้หนึ่งไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เร่งความเร็วนะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้ Storm skill ได้ จะได้ผ่าน achievement อ่ะมีบังเกอร์มาด้วยครับ เดี๋ยวใช้ใช้ไปเลยนะ ใช้ของคนนี้แหละที่เราเลือกอยู่ อ่ากด Storm Skill อ่าแล้วก็กด เอายังไม่ทันได้เลือกเลยนะ อันนี้มันตีทั้งจอวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะฮะ อ่ากดกดไปนะ กดกดไป อ่านี่อันนี้ให้เลือกละนี่แล้วกันนะโดนสามตัวเลยนะ แล้วก็ใช้อีกครั้งหนึ่งน่าจะผ่าน achievement ละแต่ว่าอะไรเดี๋ยวกันเหนียว อ่ากันเหนียวได้นะ ไป โอเค ก็เดี๋ยวใช้ Storm Skill ได้อีกหนึ่ง กด skip ได้นะ ผมกด skip นะครับ จะได้รวดเร็วนะ เดี๋ยวใช้อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน บอสมาแล้วครับ เดี๋ยวดูนะ ใช้ทีเดียวก็ลดไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า ต้องเลือกไหนอ่ะ มันเลือกไม่ได้อ่ะ เป็น buff เออเออถ้าเป็นเลือกไม่ได้อย่างงี้เป็น buff นะ ไม่เป็นไร auto ไป เร่งความเร็วไปด้วย เออ อ่า ชนะบอสก็จบเลยนะ <laughs> เห็นไหมไม่ได้เล่นยากเลย เพราะนั้นใครจะ auto ตลอด ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่า มันอาจจะไม่ผ่าน mission ที่เอ่ออะไรนะ mission รองอ่ะเอออาจจะไม่ได้ของอะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นให้มาเล่นเอง ด้วยนะครับ เล่นเหมือนผมที่เล่นเมื่อกี้เออน่าจะดีกว่านะครับโอ้ได้ดูได้ของเต็มเลย ผ่านหมดปะเนี่ยสี่นาทีเคลียร์ไม่มีใครตายผ่านหมดนะ เป็นไงล่ะ เออ เพราะนั้นก็ถ้าสงสัยอะไรก็มาแคปภาพแล้วมาโชว์ที่ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี ได้นะ เดี๋ยวถ้าผม เอ่อถ้าผมไม่ว่างเดี๋ยวเพื่อนๆใน Channel ตอบแน่นอนนะ ในแฟนเพจตอบแน่นอนว่าตอนนี้คนคุยเยอะแล้วฮะ ใน No Name Gaming ที วี ของเรานะ เริ่มเป็น community ขึ้นมาแล้วนะฮะ เอาละนะนี่ก็คือจะเป็นการต่อสู้แบบที่มี auto เรียบร้อยมันก็สอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูอื่นกัน ไม่รู้มันปล่อยหรือยัง <laughs> อยากให้มันปล่อยแล้วเนี่ย อ่าปล่อยยังเอ่ย อ่า ยังไม่ปล่อยอีก ปล่อยได้แล้ว อ่า ปล่อยยัง ปล่อยแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่เหลือกันนะครับอ่าอันนี้ของขวัญเนาะนี่ mission นะครับ mission ก็คือ achievement นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิด mission รับได้ให้รับ mission ก่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะเด้งเข้าไปที่ present หรือของกล่องของขวัญอยู่ดี นะ เพราะนั้นก็จะได้ไม่ต้องไปที่ของขวัญแล้วก็มาที่นี่แล้วก็ไปที่ของขวัญอะไรอย่างงี้นะ ไม่ต้องนะครับ ก็คือรับเสร็จปุ๊บจะไปลองที่ไปไปดองที่ของขวัญแล้วก็กดที่ของขวัญทีเดียว ส่วนนี้เป็นข่าวสารไม่ต้องดูก็ได้นะ อ่ะเรากดรับก่อนรับทั้งหมดโชะ ได้ของมาอีลุงตุงนางนะ เพราะว่าช่วงเกมเปิดใหม่ๆ อย่างเงี้ยแหละครับ มันจะแจกเยอะนะ นี่คือหน้า home นะ อันนี้คือหน้า home ฝั่งขวาเป็นอีเวนต์นะฮะ ก็อ่านไม่ออกก็เท่านั้นนะฮะ ดูรูปไปก็ได้ กดปุ๊บมันก็จะพาไปเลยนะฮะ ส่วนการต่อสู้ที่นี่ฮะ battle กดปั๊บมันก็จะ warp ไปที่แผนที่นี้นะครับ เห็นไหมเออ ส่วนเรื่องอีเวนต์เนี่ยเข้าใจว่า เอาทำไมมันกดตรงนี้ไม่ได้วะเดี๋ยวผมลองกดแถวนี้ดูนะ เอ่ออ่า มันเป็น mission แบบ เอ่อคือมันกดเข้าที่ battle ไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ ขอลองกดดูนะ เนี่ยกดไม่ได้ต้องกดที่รูปตรงนี้นะฮะเป็นอีเวนต์นะฮะเพราะนั้นไม่มีเมนูอื่นนะต้องกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่อีเวนต์นะฮะ ก็มีส่วนใหญ่อีเวนต์จะหมดไปที่เก้าหมดเลยนะฮะเก้าเดือนเจ็ดนะครับ เวลา บ่ายโมงนะฮะเออ เอาละหน้าแรกหมดยัง หมดแล้วนะไม่มีอะไรนะ ข้างบนก็เอ่อเพชรนะครับ เงินเอ็กอะไรก็ energy นะฮะ quest ไปแล้วนะ ต่อไป deck ครับ จัด deck มีเมนูบานเบอะไม่ต้องห่วงฮะ เดี๋ยวไปลุยกันทีละอันเลย อันไหนไม่รู้ก็ข้ามนะฮะ อันแรกเป็นการจัดปาร์ตี้นะฮะ ซึ่งเกมนี้จัดปาร์ตี้ก็ดีเลย อ่านี่มันสอนนะ เมื่อเข้ามาครั้งแรกมันจะสอนนะครับ อ่าไม่เป็นไรก็อ่านไม่ออกก็กดเน็กๆรัวๆแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยจัดแบบ auto นะครับ มันจะจัดให้ดีที่สุดให้เราเท่าที่เรามีเลยนะเห็นไหมเอลเออะไรมาให้หมดแล้วก็กดโอเคซะ นะนี่แหละครับ การจัดตี้นะครับ สามารถจัดได้หมดห้าตี้นะฮะไม่ได้เรื่องยากเลยแค่กด auto มาจบนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นอัปเกรดนะฮะ อ่าก็เหมือนเกม RPG ทั่วไปเลยก็คือเลือก unit ที่ต้องการอัปเกรดนะครับ แล้วก็เลือกอ่าวัตถุดิบอ่าแล้วก็ตัวละครเดียวกันสามารถ limit break ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาไม่ได้บอก limit break ก็คือถ้าเอาตัวละครเดียวกันมาผสมกันเนี่ย มันจะเลเวลสูงขึ้น เกมนี้เต็ม ห้าสิบ ใช่ไหมเอาอีกตัวหนึ่งมาก็จะเต็ม ห้าสิบห้า ได้ สี่ ตัวก็หมายความว่าเต็มเท่าไหร่วะห้า ห้า หกสิบ เจ็ดสิบ เออนะเต็ม เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ limit break อะไรเกมอื่นเขาใช้คำว่า limit break นะฮะ ก็ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเวลสูงขึ้นนะครับ ขอออกนะ เราไม่มีวัตถุดิบนะฮะ ต่อมาอันต่อมาเป็นวิวัฒนาการนะ ต้องเลเวลตันก่อนนะ เนี่ยเลเวลยังไม่ตันนะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือจริงๆมันก็บอกอะแหละว่า เอ่อคืออะไรนะเดี๋ยวลองกดเล่นดูนะ มันไม่ให้กดเล่นนะ กดปุ่มเล่นอ๋ออันนี้เป็นพวกจัดเรียงฝั่งขวาเป็นจัดเรียงไม่มีอะไรนะเออผมก็ลืมบอกเมนูเมื่อกี้นะฮะ ต่อมาอันนี้เหมือนเอา unit ไปทิ้งฮะ เอ่อเนี่ยใช่นะครับ ก็ขายก็จะได้ตังค์ได้ ถ้าขาย unit อ่ะมันมีได้ไฟมาด้วยนะ ซึ่งไฟนะก็ไปว่ากันอีกทีว่าใช้ทำอะไรนะ ก็กดขายที่นี่ได้ ส่วนเพชรเนี่ยมันได้ตังค์แค่ร้อยเดียวเอง ไม่น่าจะใช่ item สำหรับขายนะครับ น่าจะเป็น item สำหรับวิวัฒนาไอ้ไม่ใช่ item สำหรับอ่าอัปเกรดหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะฮะ ใช่ป่ะ อี เอ็กซ์ พี สามพันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะว่าจะใช่หรือเปล่าถ้ามันเก็บไปก่อนนะ ไม่แน่ใจก็เก็บไปก่อนนะ ว่าเพชรเอาไว้ทำอะไร นี่ขายนะครับ อันต่อมานะเป็นดูรายละเอียดของ unit ที่เรามีฮะ ก็กดเข้าไปดู stat ได้เห็นไหมมีบอกหมดเลยนะ stat อะไรบ้างนะครับ บอกหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกดแล้วมันก็พาไปอัปเกรดนั่นแหละ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งคือวิวัฒนาการนะครับ ที่มันมีสองปุ่ม ปุ่มนี้ก็คือดูของที่เรามีนะฮะมันมีอะไรบ้างนะอัปเกรดได้ด้วยนะรู้สึกเดี๋ยวลองดูดิ ใช่ปะ อ่าใช่ใช่ป่าวะลองดูดิ ใช่นะฮะอัปเกรดได้ด้วยนะฮะอัปเกรดได้ด้วย แล้วก็อีกปุ่มข้างขวาคือขายนะไอ้เมื่อกี้แต่ว่าเรา เออเออขอโทษขอโทษออกมาก่อนนี่นะ อันนี้นะ กดปั๊บอันนี้ขายแต่เราขายไม่ได้เพราะใส่อยู่นะฮะเออ อันต่อมานะเป็นกล่องเหมือนกันนะ เป็นกล่องอะไรไม่มีฮะไม่มีข้อมูลนะฮะขอข้ามนะครับ เรารีวิวเบื้องต้นนะ ใครที่รู้เพิ่มก็มาบอกกันนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนวิกิอะสารานุกรมดูว่าเรามีการ์ดอะไรแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตัวละครนะ เรามีแค่ หก แบบเท่านั้นนะฮะ แง่แหละก็เพิ่งมาเล่นเลยนะครับอ่ะก็หมดแล้วไม่รู้แค่อันเดียวคืออันนี้นะครับ ที่เหลือรู้หมดแล้ว ต่อมากาชาปอง เอาละก็มันจะมี สาม แพ็กเกจตอนนี้นะ อันแรกก็คือจะเป็น step นะครับ step แรกใช้ coin หนึ่งอันก็อ่านเอาแล้วกันเนี่ยมันขึ้น คือแนะนำให้มาเปิดอันนี้ก่อน มันจะไหลไหลไหลไปเรื่อยๆ แล้วการันตีของดีชัวร์ๆนะฮะ ก็เปิดเลยเนี่ยใช้เหรียญนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจที่ที่เป็น step นะฮะ เออเรียกว่า step แล้วกัน กดรัวๆดูที่ได้อะไรไรเดอร์ วี สาม นะฮะ อ่าใน วี สาม นะครับ ก็ค่อนข้างดังเหมือนกัน แล้วก็ step ที่สองใช้ห้า ห้าเหรียญอ่ะกดไป step ที่สามใช้กี่เหรียญวะสิบเหรียญนะฮะ ก็ไล่ๆไป สองดาวนะ ได้ตัวเดิมนะ เดี๋ยวเอาไปไอ้นี่ได้ limit break ได้ ส่วนแพ็กเกจที่สองนะครับ อันนี้ก็คือธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็คือใช้ห้าห้า ห้าเพชรต่อหนึ่งตัว ห้าสิบเพชรได้สิบเอ็ดตัวนะครับ สิบแถมหนึ่ง แพ็กเกจสุดท้ายใช้ตังค์ธรรมดานะไม่ได้มีบอกว่าจะได้ต่ำสุดกี่ดาวไม่ได้บอกนะฮะ แต่ถ้าเป็น rare เนี่ยจะบอกว่าสองดาวต่ำสุดนะฮะ บอกชัดเจนนะครับ ส่วนข้างล่างนี่บอกรายละเอียดว่าจะได้ใครมีโอกาสได้ใครบ้างนะอย่างเงี้ยไรเดอร์อะไรวะไม่รู้นะไรเดอร์อเมซอนไรเดอร์ไฟเอ็กเซลฟอร์มไรเดอร์คลาสมาฟอร์มคลาสแม็กซ์ฟอร์มไรเดอร์เดบิวฟังช็อกเกอร์คืออ่านภาษาญี่ปุ่นออกมาอ่านแล้วกัน <laughs> มันจะบอกว่ามีได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ต่อมา shop นะ shop ก็ขายของนะขาย Storm Coin เงินเพชรนะครับอ่าแล้วก็ขายช่องเก็บ unit ขยายได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู item สิ item ขายอะไรบ้างเอาก็แค่เติม energy กับ Battle Continue อันนี้น่าจะใช้ Colosseum นะเนี่ย Battle Continue เนี่ย อันนี้น่าจะนะเพราะไม่รู้นะครับ ตอนอันสุดท้ายคือเอา point นะครับไปแลกนะครับ point ที่เรามีเนี่ยไปแลกของได้ อ่าตอนนี้เรามีศูนย์ point ถามว่า point ได้จากไหน ก็ได้จากการเอา unit ไปขายนั่นแหละ เออ มันจะได้ point มาด้วย ไม่ได้ได้ตังค์อย่างเดียวนะฮะ คอลอสเซียมยังไม่เปิดนะ ก็ พี วี พี นั่นแหละ ต่อมาอันสุดท้ายเป็น option นะ เรามาดูว่าทำอะไรได้บ้าง อันแรกเพื่อน คงไม่ต้องบอกมากนะ ก็มี เพื่อนที่เรามีเพื่อนที่ add มาแล้วก็หาเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กดหาเพื่อนได้เนาะ นี่นี่คือ ไอ ดี ของเรานะฮะ ก็เอาไปแลกกับเพื่อนนะใส่กันตรงเนี้ยจะได้หาเพื่อนจริง ๆ เจอนะฮะ ต่อมาต่อมาอันที่สองเป็นของที่เรามีฮะ item นะครับ ขอไม่เข้าไปเนาะ อันที่สามเปลี่ยนชื่อฮะ username เปลี่ยนชื่อได้นะครับ อันที่สี่ option ของเกมนะฮะ ก็จะมีปรับเสียงนะฮะ อันนี้คือโหมดนะเนี่ย balance นี่โหมดเลยเนี่ย คือไม่รู้อะเอาจริงๆนะ คืออันกลางเนี่ย balance อันนี้กับอันขวาไม่รู้คืออะไรนะ สงสัยมีปรับเรื่องกราฟิกแน่เลย แล้วท่านผู้ชมลองลองมั่วดูนะ เฮ้ยแล้วมันเลื่อนลงข้างล่างไม่ได้อ่ะได้ละอ่ะเอฟเฟกใช่เลยนะครับ ก็อันนี้แจ้งเตือนขอปิดนะครับ อันนี้คือแสดงรายละเอียดของ unit กับเอฟเฟกอ่ะ เออ เพราะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นข้างบนก็น่าจะเป็นปรับว่าจะเอาแบบไหน ผมเอาแบบ balance นั่นแหละ ต่อมา Help นะ สอนการเล่นเกมอ่ะโซเชียลก็คือโซเชียลอ่ะ <laughs> ไม่ต้องบอกอะไรมาก อันที่สามข่าวสารนะครับของเกม อันที่สี่เป็นย้ายเครื่อง อ่า ก็ gen ไอ ดี ที่นี่นะ เดี๋ยว gen ให้ดูนะ กดปุ๊บนะครับ กดทีหนึ่งปั๊บมันก็จะ gen อ่ารหัส ไอ ดี password มาให้ถามว่าใส่ที่ไหน ก็จำได้ครับหน้า home นะที่มันจะมีที่ผมบอกเลยใครจำไม่ได้ไปดูต้นคลิปดูคำนี้ไว้ครับเนี่ยสี่ตัวเนี่ย มันคือการย้ายเครื่องนะฮะก็ ไอ ดี กับ password ไปใส่ในเครื่องที่เราย้ายไปนะครับ มันก็จะสามารถย้ายได้นะฮะโอเคโอเคโอเค ก็คลิปนี้ผมได้รีวิวไปเกือบหมดทุกอย่างแล้ว มีแค่ไม่รู้แค่อันสองอันเท่านั้นนะฮะก็ถือได้ว่าคลิปนี้ความสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของการรีวิวเมนูนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีความรู้เรื่อง Kamen Rider ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นไปไกลแล้วรู้ว่าเฮ้ยโคลอสเซียมเปิดมีลักษณะยังไงไฟอะไรอะไรพวกนี้หลายๆอย่าง ถ้าเกิดรู้มากกว่าในคลิปมาแชร์กันได้มาแชร์กันได้นะครับ เพราะว่าเรายังคงคอนเซปต์รีวิวเบื้องต้นอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับเกมอะไรเนี่ย Kamen Rider Storm Heroes นะฮะก็ใครชอบมดมดพวกมด X เนี่ย Kamen Rider เนี่ยมาเล่นกันได้เลยนะฮะตอนนี้ port มาสู่มือถือแล้วนะฮะเล่นง่ายๆนะไม่ยากอะไร ฝากไปกดไลค์ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี ด้วยนะฮะไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันที่นั่นนะ สะดวกกันใน YouTube แน่นอน อีกสองแฟนเพจพันธมิตรเราครับ Mobile Game Caster Thailand และเกมมือถือญี่ปุ่นครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ